สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่15เมษายนครับ2566นะครับก็ตรงกับวันสงกรานต์เลยนะครับก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดเช่นเคยครับทางช่อง 3 HD นะครับหมายเลข33นะครับตั้งแต่เวลาเที่ยง15นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของโปรโมเตอร์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก24นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากาอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนนะครับขั้นต่ำเพียงแค่10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก24เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ แต่พร้อมนะครับมาดูกันที่คู่ที่1เลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นเพชรพยัคฆ์ลั่นสีขอนนะครับพบกับแสนกล้าพอพัฒนาครับในพิกัด105ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเพชรพยัคฆ์ลั่นสีขอนครับนักชกวัย17ปีนะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยขวานะครับสำหรับเพชรพยัคฆ์นะครับตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวานะครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนแทงสู้ครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ก็เสมอครับกับเพชรดอลล่าร์นายกการอบจ.อุบลนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นแสนกล้าพอพัฒนาครับหรือว่าเจ้าแสนกล้ากอซอยตันนะครับนักชกวัย17ปีครับจากจังหวัดชุมพรนะครับ ก็เป็นมวยเข่านะครับสำหรับแสนกล้านะประเภทเปิดเกมเลยนะครับเดินจับเดินตีนะครับเข่าในแข็งแกร่งครับเดินบทเดินเบียดนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ก็ชนะคะแนนสดใสสิทธิ์ออดน้อยนะครับที่อตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับทางด้านของเพชรพยัคฆ์นี่ก็ประเภทจังหวะฝีมือนะครับตั้งรับได้เปิดเกมได้นะครับอาวุธครบเครื่องหลากหลายเลยนะครับสำหรับเพชรพยัคฆ์นะครับในขณะที่แสนกล้านะครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทเดินบทเดินเบียดนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่จะดีกว่านะครับสำหรับทางด้านของแสนกล้านะครับวันนี้ก็จะชกกันในพิกัด105ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับออกช่อไปที่ทางด้านของเพชรพยัคฆ์ลั่นสีขอนนะครับมองว่าจังหวะฝีมือต้นดูดีกว่านะตั้งรับจับทางนะครับดักเตะดักแทงครับเข่าในได้ฝีมือได้นะครับกระดูกมวยการพันมวยเป็นรองหน่อยนะครับแต่ว่าได้ลูกฝีมือได้ลูกสดนะครับถ้าแพ้ก็แพ้เข่าท้ายๆนะครับมองว่าต้นๆครับทรงมวยทางมวยดูดีกว่านะครับออกชอบไปที่เพชรพยัคฆ์ลั่นสีขอนครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของแสนกล้าพอพัฒนาไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรพยัคฆ์นะครับ มาดูกันที่คู่ที่ 2 ของรายการครับเป็นธีรพลบำรุงสิทธิ์นะครับพบกับผายพยัคฆ์สอสมหมายครับในพิกัด 120 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับธีรพลบำรุงสิทธิ์ครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าดีทีลูกบ้านใหม่นะครับนักชกวัย 22 ปีครับจากนครราชสีมานะครับก็เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือเลยนะครับเป็นรุ่นพี่ครับฝีมือเตะขวาต่อยขวานะครับวงในขวางเสียบขวางแทงครับขวางหน้าป้ายหน้านะครับศอกระยะประชิดอันตรายเลยนะครับจังหวะฝีมือได้เข่าในได้นะครับการผ่านมวยดีเก๋าเกมเลยนะครับสำหรับธีรพลหรือว่าดีทีนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยหมวดอับลำปางนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะแต่ครับยกที่ 3 สุดหล่อสจโต้งปาจีนนะครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นพายพยัคฆ์สอสมหมายครับหรือว่าเจ้าพายพยัคฆ์เอนนี่มวยไทยนะครับนักชกวัย 20 ปีครับจากนครศรีธรรมราชนะครับก็เป็นรุ่นน้องนะครับสำหรับฐานะของพายพยัคฆ์นะเป็นมวยเข่านะครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับเปิดเกมเดินเสียบเดินแทงนะครับสูงยาวเข่าแหลมครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับสำหรับพายพยัคฆ์นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็ชนะคะแนนเพชรปาวลิต TBM ยิมนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็สดบทเก๋านะสดนี่ก็ต้องอยู่ที่พายพยัคฆ์นะครับประเภทเก๋ากระดูกมวยการผ่านมวยดีเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ธีรพลนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับออกชอบไปที่ทางด้านของธีรพลบำรุงสิทธิ์ครับหรือว่าธีรพลแดงเขาทรายนะครับมองว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับจังหวะฝีมือวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับวงนอกทรงมวยทางมวยต้นๆดูได้เปรียบนะครับวงในก็มีขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงนะครับครบเครื่องเลยนะครับศอกสับศอกสวนนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับตีต่อทีดูเก๋ากว่านะครับออกชอบไปที่ธีรพลหมวดดับลำปางครับหรือว่าธีรพลแดงเขาทรายนะครับดูเก๋ากว่านะครับวันนี้จะเอาชนะผายพยัคฆ์เอ็นนี่มวยไทยครับหรือว่าเจ้าผายพยัคฆ์สอสมหมายไปได้นะครับออกชอบไปที่ลูกเก๋าครับออกชอบไปที่ธีรพลบำรุงสิทธิ์นะครับ มาดูกันที่คู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นการชิงแชมป์ว่างครับในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับพิกัด 130 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับพบกับวูคองพักยก 2-4 ครับในพิกัด 130 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับนักชกวัย 21 ปีนะครับจากจังหวัดหนองบัวลำพูครับก็เป็นมวยขวานะครับสำหรับเพชรสุวรรณนะเป็นมวยขวาอาวุธครบเครื่องเลยนะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับเตะต่อยแรงครับหมัดศอกแรงกล้าแลกกล้าบวกนะครับเข่าในแข็งแกร่งครับหัวจิตหัวใจดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกยกที่2ครับก้องศักดิ์สอศาสตรานะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นวูคองพักยก 2-4 ครับหรือว่าเจ้าวูคองสิทธิ์เจริญวิทย์นะครับนักชกวัย 18 ปีครับจากจังหวัดปทุมธานีนะครับก็เป็นมวยฝีมือนะครับสำหรับวูคองนะเป็นมวยขวาเช่นกันนะครับฝีมือครับตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวานะครับดักเตะดักแทงครับอาวุธหลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกที่2ครับมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็สดเจอสดนะครับประเภทอาวุธหนักแรงนะครับกล้าแลกกล้าสวนมีนอกมีใน นะครับบอร์ดใหญ่ปลายแหลงเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เพชรสุวรรณนะครับประเภทจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางนะครับหลักเหลี่ยม IQ มวยดีเนี่ยก็ต้องอยู่ที่วูคองนะครับฟอร์มหลังนี่สดด้วยกันทั้งคู่เลย วันนี้ก็ได้โอกาสครับมาชิงแชมป์ว่าง 130 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับก็ถือว่าน่าดูมากครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับออกช่อไปที่ทางด้านของวูคองพักยก 2-4 ครับมองว่าจังหวะฝีมือดีกว่านะตั้งรับจับทางนะครับเตะขวาต่อยขวาครับหมัดสวนศอกสวนนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับทีต่อทีเบียดไปเบียดมานี่ดูว่าทางด้านของบูคองนะเขาจะพิ้วกว่านะครับลูกหนักลูกแข็งแรงเนี่ยอาจจะเป็นรองหน่อยนะครับแต่ว่าชอบไปที่หลักเหลี่ยมฝีมือ IQ มวยนะครับไม่แลกไม่บวกครับกินเหลี่ยมกินทรงนะครับออกชอบไปที่วูคองพักยก 2-4 นะครับไม่พลาดโดนกดนับกดน็อกไปก่อนครับทีต่อทีครับวันนี้จะอาศัยครับหลักเหลี่ยมฝีมือ IQ มวยนะครับกินเหลี่ยมกินทรงครับวันนี้จะเฉือนนะครับเอาชนะเพชรสุวรรณยูฟ่าบุมเด็กเสียนไปได้นะครับต้นๆก็ระวังหมัดระวังศอกหน่อยนะครับไม่พลาดโดนกดนับกดน็อกครับออกชอบไปที่วูคองพักยก 2-4 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นโรโบคอปแรดโกยิมนะครับพบกับโรเบิร์ตสอมงคลการช่างครับในพิกัด 120 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับโรโบคอปแรดโกยิมครับนักชกวัย 24 ปีนะครับจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็เป็นมวยเข่านะครับสำหรับโรโบคอปนะประเภทเปิดเกมนะครับเดินจับเดินตีครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดศอกแรงครับบูดุดันนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกอกลุ่มเกลียวนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับให้กับซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นโรเบิร์ตสอมงคลการช่างครับนักชกวัย 22 ปีนะครับจากจังหวัดสกลนครนะครับก็เป็นมวยขวานะครับสำหรับเจ้าโรเบิร์ตนะเป็นมวยฝีมือนะครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับอาวุธหนักแรงครับหมัดศอกแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีเขาเกมเลยนะครับล่าสุดที่ชกไว้ก็ชนะคะแนนมนพิชิตแดนเซนจิวอรี่นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็มวยเข่ากับมวยฝีมือนะครับเบื้องต้นนี่ผมออกชอบไปที่ทางด้านของโรบคอปเลดโกยิมนะครับผมมองว่าต้นๆนะครับจังหวะฝีมืออาจจะเป็นรองหน่อยครับแต่ว่ามองไปที่ท้ายๆนะครับมีลูกตื้อมีลูกขยันมีลูกเดินนะครับเบียดไปเบียดมาได้ท้ายครับผมมองว่าธาตุมวยนะครับหัวจิตหัวใจทีต่อทีนะครับดูแข็งแกร่งกว่านะครับลุ้นท้ายๆครับออกชอบไปที่โรบคอปเลดโกยิมนะครับท้ายๆครับวันนี้จะอาศัยเข่าในลูกตื้อลูกขยันนะครับเบียดเอาชนะมวยฝีมือครับอย่างเจ้าโรเบิร์ตสองมงคลการช่างไปได้นะครับพิกัด 120 ปอนด์นะครับออกชอบไปที่โรบคอปเลดโกยิมนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการครับออกชอบไปที่ธีรพลบำรุงสิทธิ์นะครับจังหวะฝีมือได้เขาในได้นะครับทีต่อทีดูเก๋ากว่านะครับกระดูกมวยนี่แข็งโป๊กเลยนะครับศอกถือว่าอันตรายมากนะครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นน้องครับอย่างเจ้าผายพยัคฆ์สอสมหมายไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่ธีรพลบำรุงสิทธิ์นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ 15 เมษายนครับ 2566 นะครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับถ่ายทอดสดครับทางช่อง 3 HD ครับหมายเลข 33 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้นะครับไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ